สวัสดีประชากรโลก ผม alterzide และวันนี้เราจะมาเม้าท์มอยกับเกมที่คุณจะนั่งอยู่ที่เก้าอี้ของคุณ ถือจอยในมือ แล้วก็เลือก choice ที่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณยังนึกไม่ออกว่าเป็นแนวไหน มันก็จะเป็นแนวคล้ายกับเกมที่ถูกสร้างในอดีตอย่าง The Walking Dead ที่จะทำให้คุณนั่งหน้าคอมแล้วก็เลือก choice ในเวลาที่จำกัด และเกมที่เป็นแนวนั้นที่โผล่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ และเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเกม Dispatch ตัวเรานั้นจะได้รับบทเป็นหนุ่มวัยกลางคนที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต โรเบอร์สัน โรเบิร์ตนั้นไม่ได้เป็นคนที่มีพลังวิเศษอะไร แต่ก็ช่วยเหลือผู้คนและทำงานเป็นฮีโร่ ตัวเขาแม้จะไม่มีพลังวิเศษอะไร แต่เขาก็สวมเกราะเหล็กอย่างน่าเกรงขาม และทำงานในอาชีพฮีโร่ภายใต้ชื่อเมกาแมน เมกาแมนนั้นเป็นฮีโร่ที่อยู่กับเมืองนี้อย่างเนิ่นนาน ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นพ่อ ยันมาถึงรุ่นของโรเบิร์ต แต่พ่อของโรเบิร์ตนั้นกลับพลั้งพลาดและพ่ายแพ้ให้กับวายร้ายที่ชื่อว่าชาลส์ วันหนึ่งโรเบิร์ตได้รู้ตัวว่าชาลส์อยู่ที่ไหน และจะตามมาล้างแค้นให้กับพ่อของเขา แต่โรเบิร์ตไม่รู้ซะแล้วว่าชาลส์นั้นได้วางแผนเอาไว้แล้ว เขานั้นรู้ว่าโรเบิร์ตนั้นจะมา ก็เลยเตรียมเหล่าวายร้ายไว้ให้โรเบิร์ตจัดการ แต่พวกมันนั้นมีมากเกินไป จนฮีโร่อย่างเมกาแมนของเราก็ยังทนไม่ได้ และชาลส์ก็ได้สิ่งที่เขาต้องการในที่สุด นั่นก็คือ Astral Pulse สิ่งที่เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนหุ่นยนต์อย่างเมกาแมน และ Astral Pulse ไม่สามารถถูกสร้างขึ้นใหม่ได้อีกแล้ว โรเบิร์ตนั้นได้แพ้อย่างย่อยยับ หุ่นยนต์เมกาแมนก็โดนระเบิดอย่างไม่มีชิ้นดี ตัวเขานั้นไม่สามารถกลับเป็นฮีโร่ดังเดิมได้อีกต่อไป ในขณะที่โรเบิร์ตกำลังน้ำตาตกอยู่นั้น ก็ได้มีฮีโร่ขวัญใจมหาชน บรอนเบรเซอร์ เธอนั้นได้เข้ามาให้คำแนะนำกับโรเบิร์ตกลับหนทางการกลับเข้าสู่เส้นทางของฮีโร่ โดยที่โรเบิร์ตจะต้องมาเป็น Dispatcher ให้กับ C Team ทำงานให้คำปรึกษาวางแผนแนะนำแนวทางให้กับฮีโร่ และทางบริษัทจะออกค่าใช้จ่าย เพื่อให้โรเบิร์ตนั้นกลับมาเป็นเมกาแมนอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือ Dispatch
And I'm my own person, not like I need protection. It's just that I wanna change and go in your direction. God, you're a laser beam, you're on my teen dreams. And if I knew you in school, you'd be too cool for me. Then I met you and my eyes changed. And now you're in my eye range, I'm gunning for you. You changed my heart in a big way. Now every day's a celebration and I wanna say, when you're around, it's already alright, already alright. Like a radio, I'm tuning into you, I'm tuning into you. You're turning me on, you're turning me on. You made me feel like I could dance all night, already all night. Like a live wire, I'm always louder with you, I'm always louder with you. Keep turning me up, keep turning me up, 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 When I get down, when I get down, when I get up, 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 when I get down, when I get down, when I
อย่างที่คุณได้เห็นใน intro แล้วคุณคงจะรู้นะว่าผมชอบสาวคนไหนมากที่สุด <coughs> เกม Dispatch นะครับเป็นเกมแนว Choice Matter แล้วก็มีการบริหารจัดการทีมนิดหน่อย มันไม่นิดหรอกมันก็ทั้งเกมนั่นแหละ โดยในเกม Dispatch ก็จะมุ่งเน้นไปกับการทำภารกิจ ซึ่งตัวเราที่เป็นผู้จัดการบริหารฮีโร่หรือ Call Center เนี่ย ก็ต้องทำการจัดการบริหารฮีโร่ให้เหมาะกับภารกิจนั้น อย่างเช่นกับภารกิจที่มีแมวติดอยู่บนต้นไม้ แต่เขาต้องการฮีโร่ให้พาแมวลงมา แล้วถ้าเกิดเราส่งฮีโร่ที่มันตัวเตี้ยไปเนี่ย ก็คงจะทำได้แค่ยืนมองแมวเท่านั้นนั่นแหละทำให้เราจะต้องบริหารจัดการให้ดี และส่งฮีโร่ที่เหมาะกับภารกิจนั้นๆ ไปทำงาน และตัวเราที่เป็น Dispatcher ก็ต้องช่วยเหลือฮีโร่ โดยไม่ว่าจะเป็นการที่แฮกกล้องวงจรปิด แฮกรหัสล็อกเกอร์ โดยการแฮกก็จะเป็นมินิเกมไป เหมือนกับแพ็กแมนอะไรอย่างนั้น โดยสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือกราฟิก กราฟิกของเกม Dispatch จะเป็นแนวการ์ตูนที่ผมไม่ค่อยเห็นมากนัก ถ้าเกิดพูดว่ามันมีคนที่ทำกราฟิกแนวนี้ มันก็คงจะเป็นเกมที่ชื่อคุ้นหูทั้งนั้น และผมก็รู้สึกภาคภูมิใจหน่อยนะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยสตูดิโอที่ทำแอนิเมชันให้กับเกมนี้ ก็คือสตูดิโอไทยนี่แหละครับ ซึ่งการเลือก choice ในเกมนี้ก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก กับการที่จะบ่งบอกว่าตัวละครไหนรู้สึกกับเรายังไงก็มาจาก choice นี่แหละ แต่ว่าฮันแน่คุณไม่ได้สนใจอะไรหรอกใช่ไหม คุณก็แค่สนใจว่าคุณจะจีบสาวยังไงต่างหาก และเหล่าสาวๆที่ให้เราจีบในเกมนี้ก็จะมี 2 คนด้วยกันบอนเบรเซอร์ฮีโร่สาวขวัญใจมหาชน ที่เป็นสาวแกร่ง ไว้ใจได้ และคอยแก้ปัญหาทุกเรื่อง เธอนั้นจะพยายามเอาใจใส่เราอยู่ตลอด Her can fix me for real for real และคนต่อมา Invisible ไม่ใช่ครับ Invisible สาว Baddie Eagle ที่เธอนั้นไม่มีความมั่นใจ และเราต้องกลับมาสร้างความมั่นใจให้เธออีกครั้งหนึ่ง I can fix her for real ครับ ผมรัก Invisible และคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใคร เกม Dispatch เป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นแนวนี้มานานมากครับ แล้วผมกลับมาเล่นอีกครั้งแล้วรู้สึกสนุกมากๆเลย การที่ผมได้เลือกตอบ choice ในเวลาที่จำกัดเนี่ยมันเหมือนกับการดึงใจจริงออกมาจากคำตอบของตัวเองทำให้ผมนั้นได้รู้ว่าผมนั้นชอบสาวแบบไหน ไม่ใช่สิทำให้ผมนั้นได้รู้ว่าใจจริงของผมนั้นเป็นคนยังไงทำให้ผมได้รู้กับการที่ผมได้เล่นเกมที่เหมือนกับภาพยนตร์เกมนี้ และเกม Dispatch ครับ คุณก็จะคุ้นหูนิดหน่อยนะ เพราะว่าโรเบิร์ตของเราเนี่ยให้เสียงพากย์โดย Aaron Paul หรือว่าคุณจะรู้จักเขาในนามเจสซี่ใน Breaking Bad แล้วก็ชาลีบอยหรือ Moist Critical ที่ให้เสียงพากย์อย่างโซน่านะครับ การที่ผมได้เล่นเกมนี้เนี่ยมันเหมือนกับการที่ผมดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะ แล้วก็สามารถตอบ choice ตัวเองได้ว่าจะให้หนังมันดำเนินไปทางไหน โดยที่ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆ และเกมอะไรที่มันมีcutscene ยาวๆ แล้วก็มีอะไรเหมือนภาพยนตร์เนี่ย ผมจะชอบมากๆเลย และเกม Dispatch ก็จะเป็นเกมหนึ่งในนั้นครับ และผมมั่นใจมากเลยว่าเกม top 5 ในดวงใจของผมเนี่ย Dispatch ต้องติดเป็นเกมหนึ่งในนั้นแน่นอน เกม Dispatch นะครับจะเป็นเกมที่ดำเนินเรื่องอย่างสบายๆนะครับแล้วก็จะมีจุดดราม่าจุดหักมุม จุดตัดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นสนุกกับเนื้อเรื่องขึ้นมา แต่ถ้าถามส่วนตัวผมว่ามันดราม่าหนักขนาดนั้นไหมผมคิดว่ามันกลางๆนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีจุด enjoy ทำให้ผมสนุกไปด้วยได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่มันดำเนินเนื้อเรื่องอย่างการเป็น episode ไปเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ และก็การจีบสาวที่ผมรู้สึก enjoy เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันมีสาวที่ผมชอบอยู่ในเกมนี้ มันก็ทำให้ผมนึกย้อนไปเหมือนกันว่าเกมจีบสาวเกมแรกที่ผมเล่นมันคืออะไร Harvest Moon Friend of Mineral Town แต่เราจะไม่พูดถึงเกมนี้ในคลิปนี้กันเก็บไว้คลิปหน้าดีกว่า เกม Dispatch นะครับก็จะมีรายละเอียดในภารกิจต่างๆ หรือว่าการพูดคุยกับตัวละครในเกมนะครับทำให้เราเข้าใจกับตัวละครมากขึ้น ซึ่งตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ถ้าไม่นับเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือเฟรมเบย์ครับ เพราะว่ามันเห็นการพัฒนาอย่างชัดเจน แล้วก็เฟรมเบย์มันเป็นตัวละครที่ตลกด้วยครับ ผมชอบตัวละครแนวนี้นะ ผมก็เลยชอบเฟรมเบย์แล้วก็ยังมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของเกมนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบทพูดที่เราพูดกับซีทีมในการทำภารกิจ การแซวการหยอกล้อไปมา มันก็รู้สึกว่ามันทำให้เกมสร้างสรรค์ดี แล้วก็เพลิดเพลินมากครับ สรุปแล้วก็คือ ถ้าคุณชอบเกมที่มีความเป็นภาพยนตร์ และคุณสามารถเลือกเส้นทางที่คุณจะไปเองได้เนี่ย ผมว่า Dispatch นี่แหละครับ คือคำตอบ ไม่ว่าคุณจะเล่นเส้นทางไหนครับ พวกเราครับไม่จัสกันครับ แล้วก็ไม่ต่อว่ากันครับ เพราะว่าสาวๆ ทุกคนในเกมนี้ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่ารักในแบบของตัวเองนะครับ
I don't envy you.
และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมนี้ยังไงครับ
I'm a little bit of everything.
ขอแค่ enjoy กับมันก็พอ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ
All rolled into one.
โชคดี
I'm a bitch. My name's Robert. Such a bitch whose name is Robert. I'm a bitch. Yeah, I'm a bitch. I'm such a fucking bitch. I have no hopes. I have no dreams. And a tiny little thing, and it doesn't even function anyway.